ตรงนี้น่าสนใจ
อืม
ว่าซาร่าจะเล่นแบบเดิมไหมซึ่ง ผมมองว่าซาร่า อาจจะยังเล่นแบบเดิมเพราะฉะนั้นมันจะกระทบต่อเวียสทีเนี้ยถ้าเวียสมา
อืม
เขาควรจะเล่นแบบขึ้นลงใช้พละกำลังแบบโซโบสไลไหม
อืม
ผมก็มองว่าไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเวียสเล่นตัวรุกซาร่าเล่นตัวรุก
อืม อืม
มันจะกระทบต่อคู่กองกลาง
ก็กาเฟนแบกกับ
นะ การไปแบบกับแม็กลิสเตอร์
แม็กโอ้โหวันนี้
ใน ช่วงท้ายฤดูกาลเขาก็ทดลองลองใช้
อืม
โซโบสไลเนี่ยลงมา
อืม
ก็ตรงนี้น่าน่าสนใจว่า
อืม
คู่กลางสองคนถ้าต้องเล่นแบบรับหนักๆเนี่ยจะเป็นยังไงมันจะเป็นสี่สองสามหนึ่งแบบชัดๆไปเลยก็ได้
อืม อื ม
นึกออกใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเป็นรอดูด้วยความตื่นเต้นว่าเรื่องแท็กติก
อืม อ่า
อ่าเรื่องแท็กติก
คืออย่างเวียดมาเนี่ย liverpool ก็ดีใจอยู่แล้ว
ดีใจอยู่แล้วใช่
อย่าใครอย่ามาแซวบอกหงแดงมีตังค์ผู้รักษาประตูเป็นไงสถิติโลก
ได้ใช่
กองหลังก็สถิติโลก
ใช่กองหลังตอนซื้อเป็นสถิติโลกใช่
เพราะว่าเพราะฉะนั้นกองอ่าเพราะฉะนั้นกองกลางจะสถิติโลกอีกคนก็
โดนแม็กควายทำลายไปอืม
อืมนิดเดียวนิดเดียวเออนิดเดียวนิดเดียว
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ดีลเนี้ยแฟนบอล liverpool ไม่ติดอะไรอยู่แล้วได้เวียสมาดีใจอยู่แล้วนะก็อยู่ที่ว่า
ครับ อืม
จะใช้งานแบบไหนเอ
อ่า
อเดี๋ยวรอดู